สวัสดีครับ วันนี้โคชิฮิคาริข้าวญี่ปุ่นได้ฤกษ์ได้ยามเกี่ยวแล้วครับ เริ่มเกี่ยววันนี้ครับ ก็ได้เวลาได้ฤกษ์ได้ยามแล้วครับ รวงสวยๆแบบนี้แหละครับ งามๆเกี่ยวไปแล้วนี่ครับ เนี่ยเกี่ยวก็กองไว้อย่างเงี้ยครับ ตากไว้อย่างนี้ก่อนครับ นะครับ เนี่ยครับ ตากไว้อย่างเงี้ยครับ ก็ ตอนนี้กี่โมงเนาะไม่แน่ใจ ก็ปีนี้เกี่ยวเร็วครับ เนี่ย เกี่ยวไปเยอะแล้วครับ เกือบครึ่งหนึ่งแล้วครับ น่าจะเกินครึ่งแล้วนะครับ เกี่ยวหมดแล้ว ปีนี้เกี่ยวง่าย เกี่ยวได้เร็วครับ ไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่ยังมีน้ำอยู่ แล้วก็ ข้าวจะงามไม่เสมอกันเท่าไหร่ ปีนี้ข้าวงามเสมอต้นเสมอปลายครับ เสมอกันหมดเลย เกี่ยวง่ายครับเนื้อครับ แป๊บเดียว ยังไม่เต็มวันได้ เกินครึ่งแล้วครับ <laughs> เกินครึ่งแล้ว นะครับ เดี๋ยว ต่ออีกหน่อย ก็คงจะเสร็จครับ แต่คงไม่เสร็จวันนี้ครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ นะครับ ปีนี้ข้าวงามจริง ๆ ครับ รวงงามเสมอต้นเสมอปลายครับ เลยเกี่ยวง่ายครับดูครับ ได้เยอะเลย <laughs> ครับ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวมาอัปเดต ข้าวญี่ปุ่นโคชิฮิคาริให้ชมครับ ก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วครับ วันนี้วันที่1เอาฤกษ์งามยามดีเลยครับ เอาวันที่1เลย ก็พรุ่งนี้อีกวันก็เสร็จ ครับ ครับข้าวสวยเสมอต้นเสมอปลายมันก็จะเกี่ยวง่ายอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องยากไม่ยุ่งยากอะไรครับ เกี่ยวง่ายเลย นี่ก็ลุยคนเดียวครับ เกี่ยวคนเดียว <laughs> เกี่ยวเสร็จแล้วก็ตากไว้นี่ครับ พอสักวันสองวัน ก็จะรีบมัดแล้วครับ มัดแล้วก็เอาไปแขวนตากไว้อีกทีหนึ่ง กลัวฝนเหมือนกันครับ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเนาะฝนมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ งั้นต้องระวังแล้วก่อนนะครับ ก็อีก ไม่นานครับ อีกไม่นานเราก็จะได้กินข้าวใหม่แล้วครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็เอาไว้เป็นเก็บไว้เป็นข้าวพันธุ์ครับ เอาไว้แบ่งจำหน่าย อีกส่วนหนึ่งก็จะสีเป็นข้าวสาร ก็ ใครสนใจก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ พร้อมเมื่อไหร่แล้วแจ้งให้ทราบว่า เรามี ข้าวสารพร้อมจำหน่ายแล้วครับข้าวใหม่ข้าวญี่ปุ่น โอเคนะครับ มาอัปเดตที่นี่ก่อนนะครับ จะได้ลุยต่อครับ ครับ เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยครับข้าวญี่ปุ่นรอบนี้ได้เกี่ยวเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้ว ครับ ใช้เวลา ก็ตีไปวันหนึ่งนะครับ เต็มๆวันนี้ก็ไม่ถึงครึ่งวัน เมื่อวานก็ประมาณครึ่งวันเนาะตีไปวันหน่อยๆ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อย ทีนี้ก็ตากให้แห้งครับ นอกจากตากตรงนี้พอมัดเสร็จเดี๋ยวจะตากเนี่ยผมทำที่ตากไว้แล้วเนี่ย นอนครับ ตากให้แห้ง ให้ แห้งเต็มที่เลยครับสำหรับทำพันธุ์ข้าวเนาะ ครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย ข้าวญี่ปุ่นนาปีสำหรับปีนี้